สวัสดีครับ นี่คือ ลูกเจ้าหยกครับ ตัวผู้น่าจะสองตัวครับ เข้าไปในสุ่มตัวใหญ่นะครับ โดนจิกหลัง ลูกเจ้าหยกทับกับ ตัวเมียสายเลือดโกเซมฟาร์มร้อยนะครับ ตัวผู้ครับตัวนี้ดูแล้วน่าจะตัวผู้ครับ ยังเด็กอยู่นะครับ แข้งเครื่องสวยครับ รอยน่าจะสองสี่สองห้าได้อยู่เลยแหละ ลูกเจ้าหยกครับ แข้งแม่งสวยจัดเลย นี่ แข้งสวยครับ ตัวผู้ตัวผู้ จับหน่อยลูก จับหน่อย ตัวผู้ครับ ทุกคนว่าตัวผู้เหมือนผมไหมครับ แต่ผมว่าตัวผู้นะครับหงอนมันขึ้นแล้วอะ แม่โลห้าเอง ลูกก็พ่อสองโลสี่สองโลห้า ลูกออกมาก็น่าจะได้ สองโลสี่แล้วผมว่า อีกตัวหนึ่งนู่นนู่นนู่นอีกตัวหนึ่ง เห็นไหมครับนู่นนู่น นู่นนู่นอีกตัวหนึ่ง ลูกเจ้าหยกเหมือนกันครับตัวผู้สองเมียสองครับ ตัวเมียสีเยียแดงนะครับ นี่ครับตัวเมียเยียแดงครับ ตัวกำลังเข้านกพิราบเองนะครับ ตอนนี้แม่เขาก็ไข่ไปแล้วนะครับ ไข่ไปแล้วผมก็ทับต่อกับเจ้าหยกนะครับไข่ไปแล้วได้ห้าใบครับ เมื่อก่อนไข่ได้สิบเก้าใบ มันโดนน้ำฝนเน่าหมดเลยครับ นี่ก็เหลือ ตอนนี้กำลังไข่ได้ห้าใบนะครับ นู่นนะครับแม่เขา โกเซมฟาร์มร้อยครับ นี่ครับ นี่ก็ทับกับเจ้าหยกอีกนะครับ แม่ไก่มาจากซุปเปอร์จิ๋วนะครับ บ้านเดียวกับเจ้ามังกรทองนะครับ เจ้ามังกรทองวันนั้นเตะดูแล้วนะครับ แผลวางแผลใช้ได้ครับ ออกแข้งสุด ไก่กำลังเริ่มโตครับ เจ้ามังกรทอง ตัวนี้ก็หาที่ไข่แล้วเมื่อวานก็ไข่ตรงนี้แหละ แต่โดนจิกกินไปครับ นี่ก็จะไข่ต่ออีก ทำรังให้ก็ไม่ไข่หรอก ปล่อยให้ไข่ก่อนนะครับ ส่วนตัวเมียตัวนี้ก็เป็นคู่เกิดของเจ้าหยกนะครับ ผมก็ทับกับ พ่อของผู้คุมนะ ไอตัวสามโลสอง ตอนนี้ไข่ได้สามใบแล้วนะครับ นี่พ่อไก่ ชนะมาสามไฟ สีสันเป็นไก่เชิง แต่เป็นไก่พม่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแก้วหยกเพชรด้วยนะครับ นี่ก็ตัวผู้นะครับ ลูกของเจ้าหยกเนี่ยผู้สีดำผู้สองคู่เลยนะครับ แต่เยียแดงๆอ่ะน่าจะเป็นตัวเมียนะครับ เพราะว่าแม่มันไม่ค่อยอยู่ด้วยแล้ว เพราะว่าแม่มันไข่แล้ว เดี๋ยวมันจิก ไอตัวที่โดนจิกหลังอ่ะมันเข้ามาในสุ่มนี้แหละ ผมเปิดฝาไว้อย่างนี้ ตัวเมียตัวนี้จิก ตัวเมียมาจากเพชรบุรีครับ มันเข้าไปแล้วมันก็จิกร้องผมมาเจอพอดี ก็ ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ฝากติดตามผมงานลูกเจ้าหยกด้วยนะครับ มารอลุ้นตอนโตว่าจะตีเหมือนพ่อไหม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ